สองตัวแสบ ไหนของกินทำไงทำทำไงทำไงอ้าวหยาดฝนหยาดฝนขอแล้ว ครับผมก่อนแล้วครับผมก่อน bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye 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 จอนนี่ทำไงจอนนี่จะหยอกน้องหรือเปล่า สวัสดีครับสวัสดีตอนสายๆนะครับผมวันนี้เราก็ มาแจกความน่ารักของน้องช้างสองเชือกนะครับก็คือน้องจอนนี่กับน้องหยาดฝนนะครับ
หมูป่าที่เมืองกาญนี่นะ
นี่นะครับ
เราไปทิ้งสองตัวนะ
หยาดฝนตัวแสบ
ผ่านไปประมาณสองสามปี หมูป่ามีเป็นร้อยร้อยตัวนะ
พี่กับน้องเขา
มันแพร่พันธุ์เร็ว
ก็อยู่ด้วยกันได้นะครับสองเชือกนี้
ที่ดู
ก็หยอกล้อกันเนาะนะครับผม
ตัวหนึ่ง
ตามภาษาเด็กน้อย
ออกมาก็ห้าหกตัวใช่ไหมบางตัวเป็นสิบตัวก็มีนะแล้วพอสิบตัวนั้นแพร่อีกแพร่อีกแพร่อีกโอ้ยเต็มเลยเนี่ย
ก็หยอกล้อกันนะครับ
พวกพี่ธนงพวกพี่ๆอ่ะเขาไปเที่ยวล่องแพกันไปเจอลูกหมูป่ากำลังเดิน
หยาดฝนทำอะไรคันตูดเหรอ
ขึ้นแพเอามาเลย
อุ้ยถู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 ใหญ่เลย
เอามาเลี้ยงต่อที่บ้าน
ถูใหญ่เลย สองตัวแสบ ไหนของกินทำไงทำทำไงทำไงอ้าวหยาดฝน หยาดฝนขอแล้ว ครับผมก่อนแล้วครับผมก่อน bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye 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 ออกเสียงแล้วครับผมครับผม อี <laughs> อ้าวเอาไป ให้รางวัล เป็นต้นกล้วยนะครับอุ้ยแย่งกันกินใหญ่เลยเนี่ย อู้จอนจอนนี่ก็ไม่ทัน หยาดฝนนั่นก็ไวเหมือนกันนะครับเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย จอนนี่ก็ตอนนี้อายุก็แปดปีแล้วนะครับผม หยาดฝนนี่จะอยู่ที่หกปีนะครับ แต่ตัวเล็กอยู่นะครับ ดูจอนนี่อ้วน <laughs> ดูตรงขาหนีบนะครับมันจะย่นๆนะครับนี่
Oh no!
เอออุดมสมบูรณ์ เช้านี้ก็มาแจกความน่ารักกันเนาะนะครับผมกับน้องช้างสองเชือกนะครับ ตัวแสบประจำปางนะครับนี่ หยาดฝนนี่ก็จะเป็นช้างแบบสายเดินนะครับคือเดินไม่หยุดนะครับเดินทั้งวันนะครับ ถึงเราเอามาปล่อยคอกวันนี้เขาก็จะเดินวนไปวนมานะครับ เดินเก่งมากนะครับเชือกนี้ จอนนี่ได้กินแล้วไม่สนใจอะไรเลยครับจอนนี่ ช่วงเช้านี้ก็รอนะครับผมรอไปทานอาหารนะครับ เดี๋ยวจะมีกล้วยหวานๆให้ทานนะครับกับข้าวปั้นนะครับช่วงเช้า อ้าวหยาดฝนทำอะไร โอ้ยเดินเหนื่อยแล้วขอนั่งพักหน่อย หยาดฝนเหนื่อยแล้ว โอ้คันนะครับนี่ คันตูดคันตูดมันต้องถู โอ้ยจอนนี่ก็คันเหมือนกัน มาดูสองแสบ เออนอนลงไปแล้วหยาดฝน
ที่ว่าทุกแต่เมื่อวานเลย ได้ทุกตัว เยอะ
จอนนี่ทำไงจอนนี่จะหยอกน้องหรือเปล่า อ่าคลอเคลียร์กันแล้ว
รับแบบ โอ้ โล ใจกว่าทุก
ก็เป็นความน่ารักของน้องๆนะครับผม ที่นำมาแจกกันในช่วงเช้าเนาะนะครับผม อ่า ก่อนจะออกไปทำงานก็สามารถดูคลิปนะครับผมของเราเนาะนะครับผมเพื่อความเพลิดเพลินได้นะครับ สองตัวแสบเขาเล่นกันนะครับ หากท่านใดอยากจะสนับสนุนเนาะนะครับผมอ่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับเราก็สามารถนะครับ มีฟีเจอร์เนาะนะครับ Super Thanks นะครับหรือว่าปุ่มขอบคุณนะครับก็สามารถ อ่า donate กันเข้ามาได้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะนะครับ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ต้องขออนุญาตตัดจบไว้เลยเนาะนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้ไปทำอย่างอื่นกันนะครับ สำหรับเช้านี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตตัดจบแล้วครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ